สวัสดีนะคะ มาพบกับน้องอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้นะคะ นกก็จะพามาเบิ่งความงามนะคะ ของใบกระท่อมนะคะ ที่นกปลูกไว้นะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ออกอีกนะคะ ก็คือเอาจากต้นเดียวเฮานี่แหละค่ะ เอาจากต้นเดียวนี่แหละ แล้วก็ปลูกขยายพันธุ์ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใบ ชมความงามด้วยค่ะเนาะ หลังจากที่ว่าฝนตกหลายๆ มื้อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกิ่ง นี่ค่ะ อันนี้สิแตกตรงโคนเขาเจ้าเลยเด้อค่ะ นี่ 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 แตกตาตรงช่วงโคนเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็แตกมาใหม่นะคะ ใบใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ใบใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้ก็เคี่ยวเป็นสมุนไพรได้ค่ะ ชมความงาม กินรักษาโรคก็ได้ค่ะ เคี้ยวรักษาโรคก็ได้ นี่ค่ะ เนี่ย อันนี้มันสิแตกนะ กิ่งก้านสาขาของเขามันสิขยายออกทั้งหมดเลยเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็สิออกไปอีกก้านหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นกเก็บใบไว้แต่เฮ็ดชานี่หลายรอบเลยเด้อค่ะนี่ แต่ว่าบ่ฉีดหยังเลยค่ะ ของนก นี่ค่ะ ปล่อยแบบธรรมชาติ ปล่อยแบบธรรมชาติมันก็สิ นี่ค่ะ มันก็จะมีตัวแมลงนิดหน่อย นี่ค่ะ แต่ว่าก็ปล่อย บ่ฉีดยา บ่ฉีดหยัง นี่ค่ะ ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ๆ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ใบนี้เก็บได้แล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ ใบนี้เก็บได้แล้ว นี่ค่ะ ใบนี้ก็เก็บได้แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้เก็บได้แล้วค่ะ นี่ แต่ว่าช่วงเนี้ยของนกมันสิหลายเลยค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้มีผู้ใดเอาไปเฮ็ดหยังนะคะ นกก็เก็บตากแดดไว้ แล้วก็เอาไว้เฮ็ดเป็นชา นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ